ครับตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชทีมเชียงใหม่คันทรี่นะครับหรือควายเผือกล้านนานะครับกับท่านอาจารย์อภิชาติโมสิกะหรือโค้ชโมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะวันนี้เราแบบสดๆฮะยังอยู่ในเกมอยู่นะเดี๋ยวอาจารย์จะสลับช่วงสั่งเกมไปด้วยนะฮะแล้วก็ขออนุญาตสลับไปมานะครับทีมเชียงใหม่คันทรี่นะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับปีนี้
ครับ โดยรวมก็ต้องขอชื่นชมผู้บริหารนะครับ คุณชายแล้วก็คุณปัญญานะครับ เพราะว่าความตั้งใจเขาสูงมาก
ครับ
ที่ต้องการเห็นเด็กเชียงใหม่ต้องการเห็นเด็กในพื้นที่
ครับ ครับ
มีความรู้ความสามารถแล้วก็นำไปสู่อาชีพของการเป็นนักฟุตบอลครับผม
ครับ
และนี่คือเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีคนแบบนี้ในเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นผลดีกับเด็กๆครับ
เป็นผลดีนะฮะเห็นเป็นการเปิดตัวไม่นานนี่เองแต่รู้สึกว่าการออดิชั่นหรือการเข้ามาร่วมเกมเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความสนใจมากเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับผม โดยรวมนี่ต้องบอกว่าเด็กในพื้นที่เนี่ยมีความชอบกับความเป็นนักฟุตบอล แล้วเขาเองเขามีเป้าหมายที่จะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มันก็เลยทำให้เห็นภาพโดยรวมว่าทุกอย่างมันค่อนข้างสอดคล้องกันหมดประธานสโมสร
ครับ
มี ความตั้งใจมีเป้าหมาย
มีความตั้งใจ ครับ
ในขณะที่เด็กนักฟุตบอลเองเขาก็มีความตั้งใจมีเป้าหมายทุกอย่างมาเจอกันจง
ครับ ครับ
เวลาที่ถือว่าเหมาะสมครับ
ครับเราจะเห็นนะครับทุกท่านครับนี่คือการซ้อมอุ่นเครื่องอันนี้เราฝึกอะไรฮะฝึกสมรรถภาพ
ตอนนี้ก็คือดูการพัฒนาการของตัวเขาเองเพราะว่าสิ่งที่เน้นในแต่ละสัปดาห์เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็จะดูการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกของเขาว่าเขาดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับผม
อืม อ๋อครับนะฮะแล้ววันนี้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกความเป็นทีมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นนะฮะ
เริ่มดีขึ้น
เด็กที่ยังเหมือนกับเราอาจจะต้องเติมตรงจุดไหนบ้างครับที่อาจารย์ดูอยู่ตอนนี้ที่จะต้องเติม
ก็ โดยรวมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความ เป็นนักฟุตบอลที่จะไปสู่อาชีพเนี่ยเขาต้องมีเวลาให้กับ นักฟุตบอล
ครับ
การ
การฝึกฝน
ฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นนี่คือเรื่องที่เขาต้องเซตเวลาให้ได้มากกว่าเดิมครับ
ครับ ครับ ครับส่วนการฝึกฝนหรือการฝึกซ้อมที่จะนำพาเด็กๆเข้าสู่ ranking T3 T2 เนี่ยเรามีเป้าหมายยังไงบ้างครับอาจารย์
อันนี้คือ step ที่ทางประธานสโมสรเขาตั้งเป้าไว้ว่า
ครับ
จะใช้ระยะเวลาโดยประมาณ 2-3 ปีว่าเราจะขึ้นชั้นจากเวทีนอกลีกก็คือ Amateur League เนี่ยไปสู่
นอกลีก นะ ฮะ
T3 ให้ได้
โอ
อันนี้คือเรื่องที่หารือกันว่าในระยะสั้นว่าภายใน
้ ความตั้งใจ
2-3 ปีเนี่ยต้องขึ้นเวที T3 ให้ได้
นะแล้วเท่าที่ดูนี่มีเด็กๆเป็นไงแนวโน้มดี
ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นผลดีต่อสโมสรเป็นผลดีต่อเป้าหมายของ
ครับ ครับ
ผู้บริหารและก็เป็นผลดีที่สำคัญคือผู้ปกครองของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้าง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
รู้สึกว่า สนับสนุนด้วยที่เห็นเขามีเวลา
ครับครับ ครับ
จดจ่ออยู่กับฟุตบอล
ช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชนคนรักกีฬาฟุตบอลพี่น้องชาวเชียงใหม่และก็สปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายเชิญครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของสโมสรเชียงใหม่คันทรี่นะครับว่าในขณะนี้สโมสรของเราเนี่ยเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็คงจะไม่มีอีกพักไม่ว่าแดดจะออกฝนจะตกฟ้าร้องยังไงเรายังเดินหน้าอยู่ตลอด
ครับ
ว่าที่สำคัญคือลูกหลานของชาวเชียงใหม่ในขณะนี้เนี่ย เขาเรียกว่าตั้งเป้าว่าเขาจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพและผมเชื่อว่าผู้ปกครองทุกท่านก็คง
ครับ
สนับสนุนลูกหลานและผมก็คาดหวังว่า
ครับ
ทีมเชียงใหม่คันทรี่จะไปสู่เส้นทางเป้าหมายก็คือเวทีที่3ตามสเต็ป
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ทางประธานสโมสรและผมเชื่อว่าทุกคนในทีมงานของสโมสรเชียงใหม่คันทรี่คาดหวัง
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลชาวเชียงใหม่ ทุกท่านนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเชียงใหม่คันทรี่ครับผม
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับก็ต้องขอขอบคุณโค้ชโมด้วยนะครับท่านอภิชาติโมสิกะ
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นโค้ชที่มีลายเส้นระดับประเทศเลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเกียรติกับรายการเรามากนะครับแล้วก็ทำให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสได้สัมผัสโค้ชมืออาชีพนะระดับประเทศซึ่งวันนี้ทางรายการ The Four นะฮะต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาละครับทุกท่านครับเราเจอกันในรอบหน้านะครับสำหรับกิจกรรมของกีฬานะครับซึ่งทีมนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเชียงใหม่คันทรีหรือควายเผือกล้านนาจะสร้างปรากฏการณ์ให้กับแวดวงฟุตบอลในประเทศไทยอย่างไรติดตามในช่วงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและโค้ชโมจากลาไปก่อนสวัสดีครับ